แล้วนะคะ มีตัวฟรี โอ้โห my god คำเตือน ต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กับเกมในตำนานนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือสล็อตอาแปะนะคะ จากค่าย พี จี Slot นั่นเองชื่อเต็มๆก็คือ Caishen Wins นะคะ จะมาในธีมของเมืองจีนอะไรประมาณนี้ ก็เพราะว่าเป็นอาแปะไงก็ต้องเป็นเมืองจีนแน่นอนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาทำการซื้อฟีเจอร์ฟรีสปินนะคะ ก็คือ bet ยี่สิบ บาทก็คือซื้อแค่พันเดียวเท่านั้นทุกคน แล้วเราก็เข้าฟรีสปินเลยนะคะ เหมือนจะเขาเรียกอะไรนะ น่าจะสี่ตัวนี่แหละ ที่จะได้ฟรีสปิน เออ โอเค มา แล้วก็ฟรีสปินนะคะ เขาจะมีการให้เราแบบว่าสุ่มกันด้วยนะว่าแบบ เอ้ย จะเอาที่เขาให้หรือเปล่า หรือว่าเราจะสู้ต่อไปนะคะ ซึ่งเรามันสายสู้อยู่แล้ว ก็คือตัวคูณเพิ่มไหม ยังไง เราอยากให้เข็มมันชี้ตรงช่องว่างนะคะ ถ้าชี้ตรงช่องว่างก็คือหมดแล้วนะ แบบว่า ก็คือไม่ได้สักฟรีสปินนั่นเอง เราต้องให้มันเขียว เออ อะไรประมาณนี้ แล้วคือช่องมืดมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบเหมือนเชิงอะ เออ นี่ไง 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 เออ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ แต่เรายังไง ไม่กลัว แน่นอนก็คือ เพราะว่าพันเดียวเอง อุ้ย เกือบ พันเดียวเองเราก็ซื้อใหม่แบบเออ ชิวๆว่าจบๆไปเลยนะคะ อะยังไงดีวะ มันยังได้อยู่ปะ มันคูณสูงสุดยี่สิบแล้วคูณตอนนี้เราคูณสิบอุ้ย โอ้โห แล้วคือเฉียดไง คูณสิบแปดอะ ไปข้างบนบ้าง ฟรีสปินแปดนะคะ เราจะ เฮ้ย โอ้โห เกือบ ก็คือไม่ว่าเราจะโบช่องไหนนะ ก็คือถ้าโบช่องสักช่องปุ๊บ ก็คือต้องซื้อใหม่เท่านั้นนะ หายไปเลยจ้า แต่ตอนนี้ยังได้อยู่ แล้วก็ยังได้อยู่นะ ไปครับ โอ้โห ตอนนี้สิบสี่ครั้งเข้าไปแล้ว แล้วก็เป็นสิบหกครั้งนะคะ เราอีกสักทีไหม เอออ่ะ โห สิบแปดนะคะ ฟรีสปินสิบแปดและคูณสิบแปด ซึ่งเราพอละ <laughs> ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเกิดเป็นยี่สิบมันอาจจะแบบแกงเราก็ได้อะ เราเท่านี้ก่อน แล้วไง แล้วมาไง แล้วคือคูณเยอะมากอะ คูณสิบแปด ฟรีสปินก็เยอะนะคะ โอ้โห เต็มกระดานนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาท โอ้ย โอ้ย แล้วอันนั้นได้เปล่าอะ มันไม่แน่ใจนะทุกคน มันเหมือนจะ แต่ก็ไม่เหมือน เอ๊ะ งงไปหมด มันเหมือนได้อะ แต่เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้นะ มันต้องมีสี่อันทุกคน คือมีสองอันมันก็บอกเฮ้ยไม่เพิ่มให้นะ มาอีกแปดร้อยแล้วตอนนี้เราก็กำไรแบบงงๆไปเลยจ้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะคะ เงินรางวัลทั้งหมด แล้ว free spin ก็คือยังไง เหลืออีกเยอะมาก นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ เหลือตั้งสิบสามครั้ง เอาว่ะ จัดไป สุดไปเลยจ้า เมื่อแตกง่ายอยู่นะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ สมแล้วที่เป็นแบบเกมในตำนานนะคะ ซึ่งเราก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง แต่ก็เออได้อยู่ โอ้โห และประทัดนี่คือมาบ่อยมาก แล้วไงดี อุ้ย จัดไปครับ แค่สองดอกนี้ก็เอาเรื่องแล้วนะ แปดร้อยยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยแล้วจ้า เหลือสิบ free spin โอ้ my god อีกเยอะมาก ไปเลยครับ เรื่อยๆครับ ชิวๆจ้า มันคือประทัดกับอะไรอะ ชิงฉาบเหรอ เออ แต่มันมาบ่อยมากเลยอะ เนี่ยดูดิ แล้วไง สิบไหมล่ะ โอ้โห ตัวคิวมันไม่ได้ใช้อะทุกคน ไม่เป็นไรนะ เราก็ยังได้อยู่ เออ เมกะวินเขาให้แล้ว แล้วก็นอนเนี่ย ถือทองแบบก้อนทองสบายเลยจ้า ไปต่อนะครับ เก้าร้อยบาทจ้า จุกจุก ก็คือใส่เต็มข้อแล้วนะตอนนี้ ของจริง ไปครับ คูณมันไม่ลดด้วยนะทุกคน คือ สิบแปด ยังไงก็ สิบแปด อย่างนั้น สิบแปด อีกครั้งหรือเปล่า ยังไงสิ ตัว เค ก็มาจ้า โอ้โห แล้วไม่ไง แล้วไม่มีต่อนะ ก๊อกเดียวจบ ตอนนี้เราเหลือสี่ free spin แล้วนะคะทุกคน ใกล้จบแล้วนะจ๊ะ แล้วยังไง แล้วดูเงินรางวัลดิ โอ้ นี่ยังไม่จบอ่ะเนี่ย สุดๆ เกินเรื่องมากๆ แล้วมาอีกแล้วนะคะ ประทัด เปรี้ยงเขาให้ดิ มาอีกไหม เอ้ย ยัง ยังจ้า เออ โอ้โห ล้างกระดานกันเลยทีเดียว แล้วมีนะครับ อันนี้มีนะ สิบไหม แล้วสิบ แล้วล้างกันอีกแล้วนะคะ มีตัวฟรี โอ้โห my god ไปดิทุกคน ก็คือ free spin สุดท้ายเหมือนส่งท้ายเลยนะคะ แบบว่าจัดหนักจัดเต็มต้องเป็น super mega win แน่นอน คือแบบรางวัลใหญ่โต้มอ่ะ เออ นี่ไง super mega win จริงๆด้วยจ้า โอ้โห แล้วเลขไหลเร็วมาก สองพันเก้า กับอีกแปดสิบแปดบาท ก็คือไงทุกคน ตอนนี้เราจบแล้วนะคะกับ สิบแปด ฟรีสปินนะคะ รวมทั้งหมดก็คือ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ โอ้โห เกินเรื่องมากๆเลยนะคะ สำหรับสล็อตอาแปะในวันนี้นะ ยังไงเราก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ